ไปไม่ได้อีกอ๋อสวัสดีครับ ตบไฟใส่ดิพี่ ยางเขาจะร่วงเนี่ยผ้าใบผูกไม่ดีนะครับ
โอ้โหนี่ยางเลย
ระวังร่วงนะพี่ เอาไปได้ ท้ายได้เลย อ๋อจะบอกไปบอกเขานะครับยางร่วง ยางร่วง
ยางร่วงยางร่วง ยางร่วง
ต้องบอกเขานะครับเนี่ยยางร่วงนะครับ เขานึกว่าเราทักทายเขานะครับที่ไหนได้ เรามาบอกเขานะครับ
ไอ้ยี่
ร่วง ลงไปเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้ ดีนะไม่โดนรถเรานะแต่ผมจับกล้องไม่ทันนะครับเลยไม่ได้เห็นเนาะให้เห็นในตอนบอกเนาะ มาตลาดนะครับวันนี้ อ่ะเจ๊คนสวยขยับหน่อยเอาเขาโบกแล้วโบกแล้วไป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  <laughs> ลูกสาวสวยด้วย ยาริสยาริส โอ้ฟิล์มของพี่นี่เห็นหมดเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> วัยรุ่นฮิตฟิล์มใสนะครับ <laughs> ไม่เหมือนของผมนะครับฟิล์มดำนะครับ ไม่ดำนะฟิล์มประหลอดนะครับ
อ่ะดำละ โอ้โหหลบยางจริงๆพูดแล้วตกพูดแล้วยางจะตกตกจริงๆ
โอ้ โอ้ยมันอย่างงี้ไงปุ๊บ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 โอ้มันออกมาเลยอ่ะ
ไอ้คันนั้นก็หลบตามถูกอีกคันหนึ่งนะ
ดีนะไม่มีรถมากับซ้ายอ่ะพี่ถ้ามีรถซ้ายมาเราชนยางแน่นอนเลย
กูเฮ้ยเดี๋ยวมันเด้งแล้วเอ็งดูนี่มันจะไปทางไหน แต่เริ่ม มันก็วิ่งมาหาเราเราไม่ได้
เออ
แล้วทุกอย่างก้าวมา
ครับมันเอาไปส่งโรงงานน่ะส่งบริษัทน่ะ จะมีที่จอดไหม
อ่ะ
นู่นไง หลังดิแม็ก อ้าวไอ้คันนี้จะไปอีก โอ้โห
นี่ไง อ่ะ
หลังคันดำ อ๋อมันไม่จอดพี่
นี่แล้วจอดนี่คันหลังนี่
ใช่
นี่ไงหลังฟอร์จูเนอร์
อ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ